โพชฌงค์เจ็ดประการคือสติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ ปิติสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์ และอุเบกขาสัมโพชฌงค์ เจ็ดประการเหล่านี้เป็นธรรมอันพระมุนีเจ้า ผู้ทรงเห็นธรรมทั้งปวงตรัสไว้ชอบแล้ว อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสสู้และเพื่อนิพพาน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ท่าน ตลอดกาลทุกเมื่อในสมัยหนึ่งพระโลกนาถเจ้าทอดพระเนตรเห็นพระโมคคัลลานะ และพระมหากัสสปะเป็นไข้ได้รับความลำบาก จึงทรงแสดงโพชฌงค์เจ็ดประการให้ท่านทั้งสองฟังท่านทั้งสองนั้น ชื่นชมยินดียิ่งซึ่งโพชฌงคธรรมโรคก็หายได้ในบัดดล ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ท่าน ตลอดกาลทุกเมื่อ ในครั้งหนึ่ง องค์พระธรรมราชาเอง พระพุทธเจ้า ทรงประชวรเป็นไข้หนักรับสั่งให้พระจุทเรทระ กล่าวโพชฌงค์นั้นนั่นแลถวายโดยเคารพก็ทรงบันเทิงพระฤทัยหายจากพระประชวรนั้นได้โดยพลัน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ท่าน ตลอดกาลทุกเมื่อก็อาพาธทั้งหลายนั้นของพระผู้ทรงคุณอันยิ่งใหญ่ทั้งองค์นั้น หายแล้วไม่กลับเป็นอีกดุจดังกิเลสถูกอริยมรรคกำจัดเสียแล้ว ถึงซึ่งความไม่เกิดอีกเป็นธรรมดาด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ท่านตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ